5 4 3 2 1 Action.
DiaryAmmy สวัสดีค่ะ พบกับอาร์มอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถึงคิวของน้องฟ้าประทานพรนะคะ ฟ้าประทานพร3สีนะคะ อันนี้เป็นสีขาว ของอามก็มี3สี แต่ว่าสีชมพูอามจะมีน้อยนะคะ คือน้อยกว่าสีม่วงกับสีขาวเนาะ น้องจะเป็นต้นสูงแบบนี้นะคะ เขาจะสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆประมาณระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็จะหยุดสูงไปนะคะ แต่เราสามารถตัดแต่งเขาให้มันสั้นลงได้นะคะ เขาก็เป็นพุ่มเป็นกอได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราคอยตัดแต่งเขาไว้เนาะ จะถึงคิวตัดแต่งของน้องเขาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สีชมพูอัมมันวันนี้ อาจจะอยู่ในซอกในหลืบตรงนู้นนะคะ นี่หญ้าขึ้นเต็มไปหมด เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งน้องกันนะคะ แอบมี Black Magic มา <laughs> อยู่ตรงนี้ด้วย ไม่โดนแดดไงก็เลยไม่ดำ เขียวเชียโอเค เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งน้องกันนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะว่าอันไหนเป็นต้นสีขาวก็คือ ถ้าเป็นต้นสีขาวน้องจะก้านสีเขียว ถ้าเป็นต้นสีม่วง น้องจะก้านออกสีน้ำตาลน้ำตาลดำๆน้ำตาลอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นต้นสีชมพูน้องจะเป็นก้านสีออกไม่เขียวไม่เขียวไปแล้วก็ไม่น้ำตาลไปอ่ะทุกคน แต่ตรงนี้อำหาไม่เจอเพราะว่าดอกเขาไม่ออกนะวันนี้เพราะมันติดน้อยมากนะคะ สีชมพูของอำอ่ะติดน้อยมากจริงๆ จะแอบไปเหมือนดอกของหญ้าชนิดนึงเนาะ <laughs> อำเห็นที่มันเป็นสีม่วงๆอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งน้องกัน แล้วก็จะมาบอกวิธีชำนะคะ อันนี้ก็จะหญ้าเยอะหน่อย จะมาบอกวิธีชำมันจะมีช่วงฤดูหนึ่งอ่ะที่น้องเขาจะแบบออกสวยงามมากเลยทุกคน ออกเยอะมากดอกเขาจะออกบานเฉพาะช่วงเช้านะคะ แล้วก็พอช่วงสายๆออกไปก็จะเริ่มหุบแล้วนะคะ ก็จะเริ่มไม่ใช่หุบอะไรนะ น้องจะเริ่มร่วงลงไปนะคะ ร่วงลงไปแล้วก็พอตกอีกวันนึงเขาก็จะผลิตดอกใหม่ออกมานะคะ คือก็เป็นดอกที่สวยอีกชนิดหนึ่งเลยที่เอามาแต่งบ้านเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งน้องแล้วก็แบ่งไปชำด้วยนะคะ ไปค่ะ นี่เขาติดง่ายมากเลยทุกคน แค่ก้านน้องเขากระเด็นไปโดนดินอ่ะ ก็ติดรากแล้วนะคะเนี่ย ความจริงอ่ะปกติแล้วคือจะเอาไปแช่น้ำนะคะ ก็จะมีรากเนาะ แต่เราสามารถจิ้มลงดินเลยก็ได้นะคะ ถ้าเป็นดินที่ ไม่แดดเกินไปนะคะ ถ้าไม่โดนแดดเกินไปจน ต้นเขาเหี่ยวไปก่อนนะคะ ก็อาจจะติดได้เลยค่ะ ตรงดินที่มีร่มหน่อย คน ตรงนี้มีน้องถุงเงินถุงทองจิ๋วด้วยนะ นี่ <laughs> น่ารักอ่ะ ดู น้องถ้าจะแบบ ไม่รู้ หรือว่าเคยเอามาปลูกแล้วน้องไม่โต โตไม่ทันหญ้าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ ดู ต้นจิ๋วมาก แต่น่ารักมาก เดี๋ยวเราเอาไปปลูกกัน แล้วอันนี้ก็เป็นดอกสีชมพูที่อัมพอหาได้นะคะ น้องร่วงลงมานะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูทุกคนก็สวยดีนะคะ สีม่วงสีขาว นี่โอเคนะคะ ค่ะทุกคนสำหรับ อันนี้นะคะ เราก็ตัดเอาแค่พอดีเข่านะคะ เอาความสูงแค่พอดีเข่า ความจริงเขาสามารถสูงได้ถึง เกือบถึงบนกำแพงเลยนะ กำแพงไม่สูงเท่าไหร่ ประมาณเกือบ เมตรครึ่งอะ แต่ว่าอันนี้เอาแค่นี้พอนะคะ เพราะสูงมากเกินก็ดูรกเนาะ นี่นะคะ ยาวไปเลยนะคะ เราก็ตัดเอาแค่พอดีนะคะ โอเค นี่นะคะ เป็นความสูงในระดับหัวเข่าก็พอนะคะ เราจะตัดให้น้องเขาต่ำลงมากว่านี้อีกก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ สำหรับฟ้าประทานพร แล้วก็ มาดูตรงนี้กันนะคะ อันนี้อำได้ชำไว้หลายวันแล้วนะคะ ชำไว้ให้เพื่อนๆดูว่า เราสามารถเอาน้องมา ชำแล้วก็เอาไปลงปลูกได้นะคะ อันนี้ชำจนรากยึดติดเขาไว้แล้วเนี่ย เขาจะแตกรากอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะ นี่ฟ้าประทานพรเขาจะแตกราก ตามข้อนะคะ อำก็เอามาปักไว้จนรากเขายึดเข้าไปกับดินแล้วนี่ไง นี่เป็นแบบนี้เลย แช่น้ำไว้นะคะ จนน้องเขามีดอกอีกรอบนึงแล้ว ก็วันนั้นน่ะที่อำตัดไว้ก็ เอาก้านที่เรา ตัดทิ้งออกมานะคะ ก็มาปักไว้อย่างนี้เนาะเนี่ยสังเกตดูว่า เนี่ยเขาจะออกตามข้อรากทุกคนเนี่ย อันนี้ก็ข้อ อันนี้ก็ข้อนะคะ มีข้อตรงไหนก็ออกตรงนั้นเลย ถ้าว่าได้อยู่กับดินนะ เขาก็เลยขยายพันธุ์ได้ไวนะคะ ตอนอำซื้อมาปลูกก็แค่เป็นกิ่งนะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำแล้วก็เอา ชำลงไปในดินเป็นกิ่งๆแบบนี้นะคะ
ในราคากิ่งละ1บาทนะคะ มี3สีชมพูม่วงขาวนะคะ เอามาแช่ในอ่างบัวให้ดูกันนะคะว่า ก็หลังจากนี้เราก็ไปลงปลูกได้เลย พอมีรากแบบนี้แล้วก็คือแข็งแรงแล้ว ก็ถ้าเราอยากจะขยายเพิ่มอีกก็เหมือนเดิมนะคะ ตัดที่มันมีข้อแบบนี้ เนี่ยนะคะ ตัดให้มันติดข้อแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรากเขาก็จะออกตรงเนี้ย แช่น้ำไว้สักพักหนึ่งก็เอาลงปลูกได้เลย วิธีชำก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ เกี่ยวกับฟ้าประทานพรวิธีชำอะไรพวกนี้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ